สวัสดีครับผม Somkiat Limpanapirak ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย เป็นพุทธแล้วก็พ่อแม่ เกิดปัญหากันแยกทางกันแล้วก็ พ่อต้องไปอยู่บางคล้าก็มีมิชชันนารีจากโรงพยาบาลคริสเตียนบางคล้า เราจำเขาได้ว่าเป็นชื่อหมอฮุดหมอฮุดก็มาที่บ้านแล้วก็บอกกับพ่อว่าจำเป็นต้องเชื่อพระเจ้านะแต่พ่อก็บอก พระเจ้าพระเจ้าอะไรเขาไม่สนใจ วันหนึ่ง พ่อเองเกิดวิกฤตในชีวิต มีปัญหาในครอบครัวอย่างรุนแรงผมเองก็ต้องไปอยู่ที่บ้านย่า พ่อเองเมื่อมีปัญหาอย่างรุนแรงก็ เกิดการทะเลาะกันกับภรรยาของเขา แล้ว ภรรยาก็หนีออกจากบ้านไปแล้วก็ พ่อก็อธิษฐานบอกถ้ามีพระเจ้าจริงขอให้ภรรยากลับมาภายในสามวัน แล้วเขาจะเป็นคริสเตียน พอพ่อเป็นคริสเตียนได้ก็พอภรรยากลับมาพ่อก็ตัดสินใจรับเชื่อที่โบสถ์ที่บางคล้า หลังจากนั้นก็ อยู่ที่นั่นได้หกเดือนพ่อเองก็ต้องบินไปทำงานที่ เมืองนอก ตอนนั้นผมเองก็ยังไม่เป็นคริสเตียนจน ได้รับจดหมายของพ่อพ่อเองก็ จะพูดเรื่องของพระเจ้าชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของเขาซึ่งพวกเราเองก็ไม่ได้คิดถึงว่ามันจะเป็นจริงจังอะไร ทุกครั้งพ่อก็จะมี คำอธิษฐานมาแล้วก็ลงท้ายด้วยว่าอาเมนแต่ที่แปลกใจก็คือเราไม่เคยเห็นรอยยิ้มของพ่อเลย แต่การกลับมาจากซาอุดิครั้งนั้นนะ เราเห็นพ่อยิ้มเราเห็นพ่อหัวเราะซึ่งแปลกมาก แล้วพอ แล้วพอเวลาผ่านไปเราก็ได้มีโอกาสย้ายไปอยู่กับพ่อที่บางคล้า พอสิบห้าตอนนั้นอยู่มสาม <coughs> ก็ตัดสินใจ บัพติศมาแต่แต่จะบอกว่าเป็นคริสเตียนเลยตั้งแต่ตอนนั้นไหมถ้าโดย โดยธรรมชาติที่เขาเกิดขึ้นมาทั่วๆไปก็บอกว่าเป็นคริสเตียนเลยแต่ ตอนนั้นเนี่ยตัวเองรู้เลยว่ายังไม่เป็นคริสเตียนเพราะว่าหลังจากที่ ได้เข้ามา เข้ามารู้จักพระเยซูจริงๆก็ตอนที่ได้มีโอกาสเข้าเรียนที่โรงเรียนพระคริสตธรรม บี บี ซี เอส พระคริสตธรรมกรุงเทพ เวลานั้นจึงรู้ว่าพระเยซูเป็นใครจริงๆหลังจากจบอำนวยศิลป์ก็ได้ไปทำงานร่วมงานกับคุณประเสริฐที่บริษัทของท่านตอนนั้นเป็นเขาเรียก shipping broker หรือเป็น custom broker เป็น shipping ก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับท่านมา สิบกว่าปี วันที่ถามว่าตัดสินใจต้อนรับต้อนเอาออกมารับใช้ยังไงมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ผมเองก็มีโอกาสรับใช้กับพี่น้องที่ที่จากเมืองทองพัฒนาการตั้งแต่เริ่มต้นบุกเบิกมา อยู่ที่นั่นมา สี่ถึงห้า ปีในช่วงนั้นมั้งแล้วก็ รู้สึกในใจเนี่ย มันมีบางอย่างที่ไม่สงบ ตอนนั้นทำงานก็เงินเดือนก็เยอะก็เป็นทำงานแล้วก็รับผิดชอบซึ่งคุณประเสริฐเองก็ให้ ให้ความไว้วางใจ เขาถึงแม้ในหลายๆเรื่องในในการทำงานก็จะให้ความไว้วางใจมาก แต่พอมาถึง วันหนึ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างที่มันมันไม่ มันไม่สบายใจมันรู้สึกไม่ดีมันรู้สึกแย่ทำงานก็ไม่มีความสุข ก็เลยอธิษฐานถามพระเจ้าว่า <coughs> พระองค์เจ้าข้า เวลานี้พระองค์เองต้องการให้ข้าพระองค์ทำอะไรกันแน่ ทำไมไม่มีความสุขเลย พระองค์เองมีพระประสงค์จะให้ข้าพระองค์เปิดบริษัทเองไหม ตอนนั้นผมภรรยาแล้วก็น้องสาวก้อยปราณีเนี่ย ก็ตัด ตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อ จี ดี เค เพื่อจะทำชิปปิ้งเอง พอตัดสินใจเปิดบริษัทจดทะเบียนเรียบร้อย ความรู้สึกไม่มีสันติสุขก็ยังมีอยู่ ผมเคยถามอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าเอ๊ะเราจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าได้ยังไง ท่านก็บอกว่าอะไรก็ตามที่ไม่ขัดกับ พระประสงค์ของพระเจ้าหรือไม่ขัดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเราจะเกิดสันติสุขในใจแล้วก็จะมีความอยากที่จะทำสิ่งนั้นต่อไป แต่พอเปิดบริษัทแล้วรู้สึกมันไม่ใช่ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง ก็ยังถามพระเจ้าเอ๊ะพระองค์เจ้าค่ะ หรือพระองค์จะให้ข้าพระองค์ รับใช้พระเจ้าเต็มเวลา ปรากฏว่าวันนั้นพอวันนมัสการก็มีอาจารย์ ฟิสก็คืออาจารย์พีระที่เป็นตอนนั้นท่านเป็นดีนอยู่ปโทของ บี บี ซี เอส เข้าไปเทศนาที่คริสตจักร ผมก็เข้าไปถามท่านว่าเอ๊ะผมรู้สึกไม่มีสันติสุขเลยอยากแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าพระองค์เอง พระองค์เองมีพระประสงค์อะไร ก็บอกว่า คุณเคยถวายตัวรับใช้พระเจ้าไหม พอถามคำนี้ ผมก็เคยถวายตัวตอนอนุชนนะก็ออกไปบอกพระองค์เจ้าข้าจะมอบชีวิตถวายรับใช้พระองค์นะ แต่ไม่เคยคิดว่าต้องออกมารับใช้พระเจ้าเต็มเวลา พอถวายตัวท่านก็บอกว่าลองไปอธิษฐานดูว่า เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าไหมที่จะให้เรียนพระคัมภีร์ ผมก็โอเค งั้นก็เริ่มถามพระเจ้าว่าพระองค์จะให้ข้าพระองค์เต็มเต็มเวลาใช่ไหม งั้น ตอนนี้ผมมีภาระอยู่ตอนนั้นผมยังไม่จบป.ตรีที่รามเหลือสิบสี่เล่ม พระองค์เจ้าข้าถ้าจะให้ข้าพระองค์ไปเรียนพระคัมภีร์นะขอช่วยที่จะให้จบสิบสี่เล่มภายในหนึ่งปี เพราะว่าสิบสี่เล่มนั้นน่ะ รามผมไม่เคยเข้าไปเรียน ในห้องเรียนเลยแต่ต้องอ่านชีสแต่ตอนนี้สิบสี่เล่มไม่มีหนังสือไม่มีชีสสรุปต้องไปฟัง ก็เลยคุยกับคุณประเสริฐคุณประเสริฐก็บอกว่าให้ให้ไปเรียน บางเวลาไม่ต้องเข้าออฟฟิศก็ได้ก็ไปเรียนหนังสือแต่ไม่ต้องออกให้อยู่กับเขา ปรากฏว่าพอไปเรียนแล้วเนี่ยสิบสี่เล่ม มันเหลือเล่มสุดท้ายก็คือกฎหมายสองกฎหมายบัญชีสองเนี่ยกฎหมายธุรกิจสองพอทำงานก็เพลินพอวันหนึ่งรู้ข่าวว่าจะต้องไปสอบซ่อม แต่ไม่ได้อ่านหนังสือเลยก็เลยบอกพระเจ้าข้าถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะเรียกข้าพระองค์จริงขอทำอัศจรรย์ ให้อ่านหนังสือตรงกับที่เขาออกสอบ มันมีอยู่สี่ข้อหนังสือมีร้อยกว่าหน้าถ้าจะไปตรงตรงไหนปรากฏว่าอ่านไปเวลาไปสอบเนี่ย มันตรงสามข้อ อีกข้อหนึ่งเนี่ยมัน มันมันได้มันทำทำได้อยู่แล้ว ปรากฏว่าวันที่พาวันที่ไปฟังผลสอบก็จูงมือลูกเด็กๆเนี่ยนะกับภรรยาไปสองคนบอกดูซิว่าพระเจ้าจะให้เรา เรา ไปเรียนเต็มเวลาไหม ปรากฏว่าก็ไล่จากข้างบนลงมาเขาก็ขีด X ก็คือตกแล้วก็ลากลงมาแล้วก็มา X อยู่เหนือชื่อของเรา แต่มีเราอะ P อยู่คนเดียวแล้วก็หลังจากเราก็เป็น X แล้วก็ตกไปอีกตรงนั้นเราเราก็เฮกันมากเลยนะกับกับภรรยากับลูกเอ้ยวันนี้ผ่าน โอเคนั่นแรกครั้งแรก ก็ตัดสินใจลาออก จากการทำงานไปเรียน แต่ช่วงวันหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็มีภาระที่เราเองต้องดูแลครอบครัว ขณะที่เราเองก็กังวลเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเราออกไปภรรยาก็เป็นคนเดียวที่หาหาเงิน หารายได้แล้วเราเองเป็นผู้นำครอบครัวและวันนั้นเนี่ยลูกสองขวบบ้านหลังนี้ยังเป็นหนี้อยู่อีกเจ็ดแสนบาท ภาระนี้จะไปทำยังไง ปรากฏว่าน้องชายโทรมากลางคืนเลยคืนนั้น พี่ดุ่ยพี่ดุ่ยจะไป เรียนพระคัมภีร์ไปเลยนะไม่ต้องห่วงวันนี้โด่งได้งานแล้ว และเรื่องแม่เรื่องพี่แดงเรื่องพ่อไม่ต้องห่วงโด่งจะจัดการเอง ผมบอกพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้าเมตตาจะให้ผมไปเรียนพระคริสตธรรมจริงๆนะขอพระเจ้าช่วยให้โด่งได้งานแล้วก็รับผิดชอบ จนงานตอนนี้ก็คืองานที่บริษัทที่เราเองกำลังทำอยู่ หลังจากนั้นเนี่ยก็ ไปเรียน พระเจ้าเองก็ให้คนคนหนึ่งขึ้นมาพูดกันแล้วก็กังวลใจเรื่องรายได้มีคนหนึ่งเป็นพยาบาลชื่อคุณจารุวรรณ รัศมีเหลืองอ่อนเขาเป็นอาจารย์สอนพยาบาลอยู่ม.ขอนแก่นแล้วก็เป็นคริสเตียนคนเดียวในครอบครัวตัดสินใจมาเรียนพระคริสตธรรมไม่มีคนสนับสนุนพ่อแม่ก็ไม่เป็นคริสเตียนแต่พ่อแม่ก็โอเค อนุญาตให้มาเขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือของฮัดสันเทเลอร์ตอนชวนคนไปประกาศที่ประเทศจีนก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องหาเงินอะไรแต่พอคนไปกันเยอะๆก็ทีนี้จะเอาเงินที่ไหน support เขา พอดีก็หันไปมองลูกชายแล้วก็บอกว่าถ้าเราเป็นพ่อคนยังไม่ยอม ให้ลูกอดเลยพระเจ้าก็คงจะไม่ยอมให้ให้เราอดเหมือนกัน วันนั้นผมก็นั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็ได้ยินแล้วรู้สึกพระเจ้าก็พูดกับเราเรื่องนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้แต่ก็มาอีกก็คือว่า ตอนนั้นน่ะเขาจะมีสอบผู้ชำนาญการศุลกากร และทีนี้คุณประเสริฐเองก็อยากให้ไปสอบ ผมก็เลยบอกว่าโอเคพระองค์เจ้าข้าถ้าข้าพระองค์จะรับใช้พระองค์นะ ขออย่าให้คนพูดว่าตกงานถึงไปรับใช้พระเจ้าจากสิ่งที่ได้ยินมา นั้น เพื่อข้าพระองค์จะพูดได้ว่าการไปรับใช้พระองค์เนี่ยพระองค์เรียกนะไม่ใช่พอตกงาน เราก็ไล่ชื่อเราจากที่เส้นที่มันตกไปเนี่ยไล่ขึ้นไปมันก็ไม่มีชื่อเราแผ่นที่หนึ่ง ก็สงสัยอยู่ข้างล่างแน่ๆเลยก็ไปแล้วก็ไม่มีอีกเอ๊ะชื่อเราอยู่ที่ไหนปรากฏว่าได้ที่สี่ของของการสอบผู้ชำนาญการศุลกากร ก็ดีใจมาก หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักร แล้วก็มาพระเจ้าเองก็นำออกมาออกมาก็เราก็มา ออกมาแล้วก็มาเริ่มเขาเรียก home church ที่บ้าน ในมาสามปีสามปีคือเรามีโอกาสนั่งลงแล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์กัน สัปดาห์หนึ่งสี่วันแล้วก็เราใช้เวลาศึกษาพระคัมภีร์กับพี่น้องที่มาอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นเนี่ยถามว่าไปแล้วไปรับใช้ที่ภาคตะวันได้ยังไงเพราะว่าท่านอาจารย์วิชัยวงศ์สรรเสริญก็ วันหนึ่งโทรมา วันที่โทรมาก็คือวันที่ผมตัดสินใจว่าจะเลิกรับใช้ <laughs> วันนั้นก็รู้สึกมันมีหลายเรื่องที่รู้สึกมันคงยากกับการใช้ชีวิตผู้รับใช้เพราะว่า มันมันมีแรงกดดันอีกหลายๆอย่างเข้ามา วันนั้นตัดสินใจว่าจะเลิกใช้พระเจ้า ปรากฏว่าเสียงอาจารย์วิชัยโทรมาบอก ดุ่ยว่างไหม เอ่อเราจะกำลังจะอบรมผู้นำภาคตะวันออกเรื่องศึกษาพระคัมภีร์ อยากให้มา ร่วมกัน รับใช้พระเจ้าก็เลยมีโอกาสเดินทางไปที่นู่นนั้นสามปีกับการที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับอาจารย์วิชัยที่ภาคตะวันออกกับในส่วนของการอบรมเราเรียกที่นั่นว่าศาสนศาสตร์ลูกทุ่ง ได้มีโอกาสแบ่งปันประสบการณ์แนวคิดเกี่ยวกับพระคัมภีร์ให้กับพี่น้องที่นั่นเราก็รู้สึกมัน มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าเองก็ทำงานผ่านทางเรามากแล้วก็รู้สึก มีความสุขกับการทำงานที่นั่นในช่วงสามปีที่ไปอบรมที่นั่นก็มีโอกาสกลับไปที่บ้านภรรยาที่หนองแหน ที่นั่นก็เป็นมีโบสถ์แต่ก็ไม่มีศิษยาบาลพี่น้องก็กระจายกระจายไปตามที่ต่างๆหลังจากไปที่สระแก้วตอนเย็นกลับมาหกโมงเราก็คิดว่าเออน่าจะมีโอกาสประชุมอธิษฐานกันบ้างสอนพระคัมภีร์บ้างพอเราเริ่มอย่างนี้ได้มากๆเข้าพี่น้องที่นั่นกลับมีกำลังแล้วก็กลับมารวมตัวกันแล้วก็ กลับไปที่โบสถ์แล้วก็เริ่มถากถางหญ้าเริ่ม ดูแลโบสถ์แล้วก็เริ่มบอกว่าเราจะกลับมารวมกันนมัสการที่นี่ ในครั้งแรกผมเองบอกว่าถ้าจะกลับมานมัสการก็ขอให้เป็นมาจากความต้องการของคนที่นั่นเองปรากฏว่าเขาเองเขาพวกนั้นเมื่อได้เรียนศึกษาพระคัมภีร์ไปเขาก็ลุกขึ้นเทศนากันเอง ในครั้งแรก แล้วผมเองก็หยุดไปหนึ่งปีกับการที่จะไปที่สระแก้วเพราะว่าปีสบาโต แล้วก็ แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าพระองค์จะใช้ทำไงต่อไปอีก หลังจากนั้นก็ตัดสินใจว่าคงจะได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้ากับการเป็นผู้เลี้ยงแกะที่นั่นก็ได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าที่หนองแหนซึ่งเป็นเรียกต่างจังหวัดใช่ไหมผมรู้สึกชอบมาก ครับ ข้อบางปีที่ชอบนะครับ ในอยู่ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อห้า จริงๆมีสองข้อ สิบห้าข้อห้ากำลังบอกว่า เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง เขาผู้ซึ่งกำลังดำรง คงอยู่ในเรา และเรากำลังกำลังดำรงคงอยู่ในผู้นั้นเนี่ย เขาจะเกิดผลมาก เพราะปราศจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย จริงๆพระคัมภีร์ข้อนี้ถ้าเราดูในภาษาเดิม มันให้ความหมายมากมันมีความหมายว่าเรากำลังอยู่นะและพระเยซูก็อยู่ในเรา ตรงนี้มันกำลังบ่งบอกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียว เหมือนต้นไม้ที่ที่พระองค์ใช้ก็คือเถาองุ่นกับกิ่งของมันต้องต้องต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และพระคัมภีร์ตรงนั้นกำลังบอกว่า เราถ้าเราเองมีความสัมพันธ์และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเยซูเนี่ย ผลผลิตของเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้น พระคัมภีร์กำลังบอกว่ามันต้องกำลังเกิดด้วย ยิ่งไปกว่านั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ ชอบข้อพระคัมภีร์พระคัมภีร์เนี่ยก็เพราะว่า เพราะถ้าปราศจากพระองค์ เพราะว่าถ้าปราศจากพระองค์ เรา แม้มีความสามารถที่จะทำ ก็จะไม่เกิดสิ่งใด ในความหมายที่มันมันซ่อนอยู่ตรงนั้นมันทำให้รู้ว่า วันนี้ตัวเราเองเนี่ยจะก้าวไกลแค่ไหน มันก็ไม่ใช่เพราะความสามารถของตัวเองวันนี้พยายามฝึกฝนหลายเรื่อง หลายครั้งที่มีอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้ามีมรสุมอยู่ข้างหน้าแล้วรู้สึกว่าเราไปไม่ได้ พระคัมภีร์ข้อนี้ก็จะขึ้นมาแล้วบอกว่าอืม คำถามแรกก็ต้องถามว่าวันนี้เรากับพระเยซูเป็นอันหนึ่งกันเดียวกันอยู่ไหม ถ้าเป็น ไม่ว่าผลอะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้น มันก็ต้องออกมาจากพระองค์เพราะพระองค์เป็นต้น ดังนั้นผลที่พระองค์เองกำลังอยากให้เกิดขึ้นจริงๆตรงนั้นก็คือเรื่องของความรัก ส่วนอีกข้อหนึ่งที่ชอบก็คือ กาลาเทียบทสองข้อยี่สิบ เนื่องจากอย่างที่บอกคือว่าเป็นคริสเตียนมานานแต่ก็แสวงหา การ การเปลี่ยนแปลง แสวงหาชีวิตที่สอดคล้องและไม่เหน็ดเหนื่อย กาลาเทียบทสองข้อยี่สิบบอกว่า I have I have been crucified with Christ ภาพของมันกำลังพูดถึงผลของการ ถูกร่วมตรึงกับพระเยซู ไม่ใช่พระองค์ตายที่ไม้กางเขนผู้เดียว แต่มีเราตายที่นั่นด้วยและมันย่อมมีผลนั่นหมายความว่าชีวิตของเราเองได้ถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว มันก็ไม่มีดุอีกต่อไปพระเยซูพูดต่อไปว่ามันไม่ใช่เราที่มีชีวิตอยู่นะแต่เป็นพระเยซูที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ในเราคำว่า live ตัวนี้มันกำลังบอกว่ามันกำลังเกิดขึ้นและมันกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในร่างกายนี้ สิ่งนี้มันทำให้เราเองเมื่อเวลาเผชิญเรื่องอะไรก็ตามต้องถามว่าเรากำลังเจอเรื่องนี้ด้วยกำลังของเราหรือจากชีวิตของพระเยซูที่อยู่ข้างใน มันทำให้เราเองคิดว่าได้เลยว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ตัวเราเองที่กำลังต่อสู้แต่เป็นพระเยซูคริสต์ทั้งนั้น การทำหน้าที่ของเรามันเป็นการทำหน้าที่และยอมให้พระเยซู ปรากฏพระองค์เองผ่านทางร่างกายนี้ สิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องคริสตชนก็คือว่า อยากหนุนใจครับว่าวันนี้เนี่ยเพียงแค่นมัสการพระเจ้าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับการนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์แต่อย่าลืมเข้าชั้นละวีศึกษาพระคัมภีร์ด้วย วันนี้เรา เราอยากจะเห็นพี่น้องคริสเตียนที่ยึดถ้อยคำเป็นหลักมากกว่า มากกว่าข้อคิดเห็นที่ที่ดีที่คนก็พยายามหนุนน้ำใจกัน อยากจะเห็นว่าสักวันหนึ่ง อนุชนไทยของเราเนี่ยอนุชนคริสเตียนไทยของเรา จะไปถึงระดับนั้นที่ว่าพระคัมภีร์ภาษาเดิมก็สามารถที่จะเข้าใจได้ ครับ